สุขกายสบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อยู่บ้านสวนครับ พาพี่น้องมาเบิ่งยอดผักหวานพี่น้อง สิเอาผักหวานไปแกงครับพี่น้อง มีผักหวานอยู่ประมาณ 20 ต้นนี่แหละนะครับ ก็ต้นประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเวลาออกยอดเนี่ย โอ้โห พี่น้องเต็มต้นเลยนะครับ สนุกกินเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เติบโตมาแล้ว นี่เป็นผักหวานดงนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะครับ เขียวนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ มีต้นลำไยปลูกเลี่ยงกันนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าผักหวานเป็นต้นไม้ที่ต้องพึ่งพาต้นไม้ตัวอื่นในระหว่างการเติบโตตอนแรกๆ เนาะนะครับ เฮาก็สามารถตัดออกได้แล้วละนะครับ ต้นลำไย คันแม่นมาเก็บกลางคืนนี่เอาใบลำไยไปแกงนะพี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้นี่ต้นหมากลิ้นจี่ครับพี่น้องนะครับ ลิ้นจี่นี่ก็ได้การได้ ตัวนี้เป็นเกาลัดครับ เกาลัดนี่เคยเห็นอยู่หน้าบ้านปู่ผ่องนะพี่น้องแต่เก่านะครับ อยู่ต้นหนึ่งนะครับ หน้าบ้านปู่ผ่องอยู่วังเยี่ยมครับ มีต้นเกาลัดอยู่หนึ่งต้นนะครับพี่น้อง นอกเหนือจากหั้นก็จะมี โอ้ อันนี้ทุเรียนบ่นี่ โอ้ หมากมี่พี่น้องนะครับ หมากมี่คักๆ เลยอันนี้นะครับ พี่น้องนะครับ อู้น ป้าหน่วยใหญ่แท้ หน่วยใหญ่แท้เนาะอันนี้เนาะ ป้าตัวหอมเลยพี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อย เดี๋ยวสิเอาไปกินครับพี่น้องนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายได้ ตัวน้อย ตัวต่ำ ตัวสูง ตัวสูงก็ยังสูงโพดอยู่ ผู้อยู่แต่ปลายมันผู้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้กินผู้น่ะ ป้าตัว พูน ไปเป็นอยู่สูงโพด อันนี้เฮ็ดจั่งใดเอาได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับพี่น้องเป็นต้นไม้พะยูงครับพี่น้องนะครับ มีหลายต้นอยู่นะพี่น้อง สี่ห้าต้นพุ้นละนะครับ อันนี้นี่เป็นต้นหยังเนาะ เพิ่นว่ากินได้ได้นี่ ชำมะเลียง คือบ่แนวนี้ล่ะ ชำมะเลียง เพิ่นว่าจั่งซี้ละ ส่วนอันนี้นะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มาเจอมาพบมาพ้ออีกแล้ว หมากมี่ครับพี่น้อง โอ้ย หมากมี่น้อยพี่น้อง อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นหำหมากมี่นะพี่น้องเอ้ย <laughs> หมากมี่นะนี่นะ น่ะ ตำตะไคร้ขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย ได้การกินกับมันหมากมี่น้อยนะครับ แซ่บเป็นแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ต้นนี้นี่ ต้นนี้นี่จำปาดะคักๆ ต้นนี้ มีอยู่สองสามหน่วยเทิงๆ นะพี่น้องนะครับ เป็นหมากมี่ขนาดเล็กนะครับพี่น้อง เป็นหมากมี่แคะอันนี้นะ แต่แก่แล้วนะพี่น้อง ผมเบิ่งเนาะ แก่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แคะก็มีเนาะอันนี้ เป็นหมากมี่ โอ้ย สีสันสวยงามครับพี่น้องนะครับ บ่ได้ดูแลนะ บาดนี้พามาดูนะครับ ต้นไม้พิเศษนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นมะค้อพี่น้อง มะค้อนี่สิมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ อยู่วังปู่เขาก็มีนะครับ อยู่หน้าตรงองค์พระปู่นะครับ พี่น้อง มะค้อนี่สิเป็นลักษณะแบบถ้าเป็นยอดอ่อนนะครับ แมงแคงสิมาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แมงแคงเป็นแมงแคงค้อครับพี่น้อง ส่วนอันนี้เป็น ฟอสซิลครับพี่น้องนะครับ เป็นคราบจักจั่นนะครับ จักจั่นก่อนที่เพิ่นจะเป็นปีกบิน เพิ่นขึ้นมาจากดินนะพี่น้อง อันนี้เป็นง่าหมากค้อ ต้นหมากค้อเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ โอ้โห นะครับ มีแมงแคงพร้อมพี่น้อง ภาพบ่อยากชัดปานใด นี่ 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 แมงแคง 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 โอ้ สองตัวกำลังฟีเจอริ่งกันพอดีเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยนะครับ แมงแคงค้อพี่น้อง ก็เป็นตัวใหญ่ปีก ก็มันจะเป็นเปลือกแข็งๆ เนาะ แต่ว่าปีกก็จะเป็นออกสีน้ำตาลแดงประมาณนั้นนะ คล้ายๆ กับยอดมะค้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย มะค้อนี่เอาหมากไปกินก็แซ่บเลยพี่น้อง เอาไปซั่ว เอาไปตำนะครับ ตำเปลือกมันแล้วก็เอานวลในใส่เข้าไปนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแมงแคงจิกครับพี่น้อง แมงแคงจิกจะออกลายๆ โอ้ย ตัวนี้แมงแคงโจ้นพี่น้องอันนี้นะครับ ด้านขวามือสีหลายๆ สีนะแมงแคงจิก เพิ่นมาอยู่ด้วยกันนะพี่น้องนะครับ อยู่ทางอันยอดค้ออ่อนนี่นะ ปกติแมงแคงจิกสิอยู่ตามป่าที่เป็นไม้จิกไม้ฮังแบบนั้นนะ เป็นต้นไม้จิกขนาดเล็กแบบนั้นนะพี่น้องนะครับ เวลาไฟไหม้ขึ้นมายอดมันสิขึ้นมาใหม่นะครับ ไฟไหม้ป่าไหม้ดงยอดมันสิขึ้นมา แมงแคงจิกสิมีเต็มเลย สมัยยังน้อยนี่ โอ้ย เอาคุไปพี่น้องเอ้ย จับสะเหล่าสะเหล่าได้ครึ่งคุ โห เต็มคุนะครับ ลุงพันธุ์ไทบ้านนอกเด้อครับพี่น้องนะครับ อยู่กับแมงแคงโจ้นครับพี่น้องนี่ เอ้ย ได้การเลยนะนี่ เอาไปตำใส่แจ่วนี่หายห่วงนะครับ เอาไปคั่วใส่เกลือจักหน่อย พี่น้อง ออกสีเค็มๆ มันๆ โอ้ย แซ่บเป็นแซ่บนะครับ ตัวเดียวนี่กินหมดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย อันนี้ยอดหมากค้อเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้แมงแคงโจ้นครับ ถ้าเป็นภาษาผู้ไทย กกหมากค้อ แมงแคงค้อ เพิ่นเว้านะ ภาษาผู้ไทยด่านม่วงคำ โคกศรีสุพรรณครับพี่น้อง สกลนคร และแล้วก็พาพี่น้องมาทุ่งไฮ่ทุ่งนาได้พี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศ โอ้ย หายห่วงขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ มาอัดน้ำนะครับ ใส่ปอกใส่ปุ๋ยไปซะนั่นละ เพิ่นเข้าหน้าหว่านพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ อันนี้ที่เหลียวเห็นนี่นาเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นนาลุงพันธุ์นะ เฮาเบิ่งก้อนเมฆไปพุ้นละ โอ้ย ต้นข้าวก็กำลังงามพอดีพี่น้อง โอ้ย ได้การแน่นะครับ กำลังประมาณ 30 เซนนะ ราวๆ นี้นะครับพี่น้อง อันนี้อยู่ใต้ต้นกกจานนะครับ ดอกจานพี่น้องนะครับ ก็มีกาฝากด้วยนะพี่น้องนะครับ มีกาฝาก มีกล้วยไม้พร้อมอยู่ในต้นจานนะพี่น้องนะครับ นะครับ นี่กล้วยไม้กาฝากนะครับ อันนี้ก็คือข้าวหน้าหว่านครับพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คันนา ขอพี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีความประสงค์ก็ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จ สิ่งใดสิ่งดีที่เป็นสิ่งที่ดีที่งามแล้วไซร้ ก็ขอให้สิ่งนั้นนะครับสำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนาในทุกประการ บ่ว่าพี่น้องอยู่เมืองไทย เมืองนอก เมืองนา ต่างประเทศทั่วโลกเด้อ สุขกายสบายดีจงเป็นของพี่น้อง FC ทุกท่าน สบายดีครับ